แค่เดินออกมายังไม่ได้ทำอะไรเลยกรี๊ดสนั่นเลย
กะย้อนซุ่มข่อยเห็นซุ่มมูนี่เด้าละข่อยก็เลยรับสมัครแดนเซอร์ไส้ข่อยบ่ไหวแล้ว
เจ้าหูบอมือกองก็จริงจังคักได้สิไปเป็นแดนเซอร์เนี่ย
บอก
มันซ้อมเต้นมาสั่นเนี่ย
จับ ว่าไงจับมือจับมือ
จับมือนะ
20
20มา
เอามาก่อน20 บาท
20 บาทก่อน
เอามาก่อน20 บาทเขาเจ้าสิให้บายมือแซกเด้
เออ
เจ้าสิมา ล่อบายมือแซกข่อยเล่นอยู่นี่บ่ได้เด้
เออ แต่ว่าจับของผมนี่จับฟรีนะครับ
เนาะ เพราะว่า
เออ
อาจารย์นักดนตรีเราต้องหาทุนการศึกษา
ใช่
อุ้ย หน้าตาพ่อน่าจะอยู่ในวัยเรียน
ไว้เรียนอยู่เรียนอยู่
อ๋อเรียนอยู่
เออแค่สอบตกหลายปีเท่านั้นแหละ
หาทุนการศึกษาโควต้าเรียน8 ปีเราเอาให้คุ้ม
เดี๋ยว
เอา
ไปอยู่อะไรฝั่งโน้นเยอะ
รับทิป รับทิปก่อนรับทิปบายเอารับทิปเลย
คน
ง่ายมาฟังนี่เฮาง่ายมาฟังนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว ห่วย
ข่อยออกมาจะคือมาห่วงดังปันนี่
เจอผู้ชาย
ไหนขอเสียงให้มือแซกหน่อย ขอเสียงให้พี่เนมนักร้องนำหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยว โอ้
ไอ้เนม เนี่ยเธอ
ปาด ฮะ
โทนเสียงมันต่างกันเนี่ยโทนเสียงของมือแซกมันออกไปโทนแหลม
เออ
แต่ว่าโทนเสียงที่กินให้เธอออกไปทางโทนต่ำหู
ยังไง
เอาคนไหนก่อน
เอาคนไหนก่อน
แดนเซอร์ชายเอาคนนี้ ละ มับ นี่ มันรอเอาเงินใหญ่อันนี้เนี่ย
ฮะ สมเขาว่าสิเก็บของกับบ้านเถอะบ่น่ะ
อย่าจองนะอย่าจองนะแขนยิ่งน้อยนะ น้องแอดเตรียมตัวไซนี่ไซสินทางนู้นเอาไหมคะไปเอาทางตังทางนู้นก่อนไปนะไปเอาเงินก่อนเนี่ย
ทางนู้นเลยทางนู้นเลยไป เออ
ว่าคอยบอก
ตั้งแต่มีน้องแอดมาพี่ก็ดูแก่ไปทันทีเลย
ขอบคุณที่สมทบทุนการศึกษาให้กับมือแซกโซโฟน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพร้อมไหมคะ
สำเนียง
พร้อมฮะ
พร้อมใส่หนีบ่
พร้อม
อ่ะ โอ้ มือไม่อ่อน
เอา มาซอยหมูเร็ว
ขยับด้านหน้า ขยับด้านหน้า
นี่กระดาษต่างสัน
ก็เห็นหน้าตาแบบนั้น
รอโพด
อะ
รอโพด
บ่มาขี่หนาไม่เป็นวะ
สู้บ่ได้ดอก
เฮ้ย
น้องแอดเตรียมตัว
พ่อต้องสู้
น้องแอดเตรียมตัว
เตรียมตัวบุญแมน
อุ้ยผู้เดียวมันสิสู่สี่คนได้นี่มัดร่วมกันสี่คนเนี่ย
ลองเบิง เจาะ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 ดึงเจาะดึงเจาะ เจาะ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 
เฮ้ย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 
เดี๋ยวพอแล้วแอดพอแล้ว
พอ
คนนั้นมันกลับบ้าน
เอาอ้าวสู้ ว่าคุณจะกลับบ้านไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าหน้าเวทีเขาอยากเต้นใส่แซกโซโฟน
เฮ้ย
พวกคุณไม่ต้องเล่นพวกคุณไม่ต้องตีไม่ต้องดีดแม้แต่แตวเดียว ห้ามดีดแม้แต่แตวเดียว
เอาบาเบิ่งด้วยเอา
ห้ามดีดแม้แต่แตวเดียวพวกเราจะเต้นใส่แซกโซโฟนใช่ไหมคะ พวกเราจะเต้นใส่แซกโซโฟนใช่ไหมคะ พูดพร้อมกันว่าพวกเราจะเต้นใส่แซกโซโฟน1 2 3
ถามจริงๆ
ว่า
อยากดูแซกหรืออยากดูอะไร
เอา เขาอยากฟังเพลงที่มันสบายหู
อ๋อสบายหู
อยากฟังที่โทนที่มันสบายหูเป็นโทนโรแมนติก
อ๋อ
น้องแอดลองเป่าแบบโทนแบบโรแมนติกโรแมนติกให้หน้าเวทีเต้นหน่อยนะคะเอาแบบยั่วเลยนะเอาแบบยั่วเลยเด้อเอาเป่า
เดี๋ยวคุณมือพินผมกับเฮ็ดได้มา โรแมนติกโรแมนติก
โรแมนติกบ่
โรแมนติกแบบอีสานบ้านเฮา
โรแมนติก โรแมนติก เดี๋ยว อย่าเบา โรแมนติก
นี่ละโรแมนติก
อันนี้ละแบบซึ้ง
ซึ่ง
โรแมนติกอุ้ยอันนี้ซึ้งแห้งเด้อยากไห้เลยว่ะ
ลองเบิ่งซะแล้ว
อยากไห้เลย เมื่อเบสเฮ็ดได้ป่ะ
เฮ็ดได้ปะ
เมื่อเบสเอาแบบซึ้งๆได้ป่ะ อ้าวดิบ มี
มีแบบนี้
ลงรถทั่วเมืองราชสีมา
ห้วย
ยาโมจา ลูกมาให้ยา ช่วยหน่อย
เดี๋ยว
ซึ่งบ่บัด
อ๋อ
อันนี้ก็สนุกเกิน สนุกไม่สนใจใครเลย
อ๋อนี่เหตุผลที่คุณต้องการ
ฮะ
แดนเซอร์ชายเหรอฮะ
นี่คือเหตุผลที่ต้องการแดนเซอร์ชายเพราะว่าพวกนี้มันไม่เป็นการเป็นงาน
เฮ้ย